ธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมดอยู่ในร่างกาย มีธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ธรรม ดึงดูดบอกเกิด ประกอบขึ้น เป็น ดวงใจ วาจาร่างกายที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมที่สามารถ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมอื่นเกิดเป็นธรรมของตนเองธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรัก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รัก เพื่อให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตามธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เชื่อมโยง ให้ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตามส่วนของธาตุละเอียดธาตุหยาบ ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของมี BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ พัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นร่างกายลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางไปตามร่างกายมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม จะรักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามร่างกาย ของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ ร่างกาย ที่เป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เห็นธรรมทั้งหมดรู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต เป็นปกติ อยู่ตลอด เวลา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความมั่นคงยั่งยืนของธรรมทุกธรรม ที่ถูกปรับปรุงพัฒนาด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ต้นแบบเดียวกันจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้เรา อดทน อดทนเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาเป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า ครูบาอาจารย์ของเรานำให้อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม เป็นตำแหน่ง ผู้รู้ เป็นตำแหน่ง หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียดเป็นตำแหน่ง สร้าง ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกหน่วย ได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรมที่ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่ได้เรียนรู้ จาก ธรรมทุกธรรม ที่ถูกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิด เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สามารถ หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่มาจาก ธรรมกิเลส ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรม อกุศลธรรมาธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็น ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นความหมายรวม ของธรรม อกุศลธรรมา ธรรมอัพยากตาธรรมา รวมถึงธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ที่รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น ธรรมกิเลส ทำให้ร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เสื่อมสลาย เกิดเป็นมนุษย์ สัตว์สิ่งของที่ทำให้เกิดเป็น จักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ซึ่งหมายถึงโลกมนุษย์ รวมถึงนรกรวมถึงโลกัน รวมเป็นความหมายของจักรวาลมนุษย์ร่างกายของมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ที่กิเลส ไหลเวียนเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกาย ของ มนุษย์สัตว์สิ่งของร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ เป็นร่างกายของอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดิมเริ่มต้น เป็นร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษ เป็นร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ กิเลส ทำให้เกิดเป็นร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบซึ่งเป็นโอกาสให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่ในร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เดินทางในตำแหน่งศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางใส่กลาง ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาส รุกเข้าหา ทำกิเลส เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ ธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุที่ได้จาก ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ที่มีเป้าหมายเพื่อให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่มีธาตุละเอียดธาตุหยาบ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ทำกิเลส เดินทางไปตามส่วนของธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ของมนุษย์ สัตว์สิ่งของสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ทำกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของในซากคนสัตว์สิ่งของเป็นอบายภูมิ เป็นพื้นที่ของกิเลส ทำให้ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลาย ถูกบังคับหลอกลวงยุแย่ ปิดบังซ่อนเล้น หน่วงเหนี่ยว ไม่ให้รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้หลับ ไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นมนต์ดำ เป็นเดรัจฉานวิชา ให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบให้เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เป็น อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เป็นอาชีพ ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ให้กับกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ เกิดเป็นภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้รู้ว่า ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสนำเสนอ การแก้วิกฤตอุปสรรคปัญหาที่กิเลส ได้ทำขึ้นด้วยแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ กิเลสนำเสนอ ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหาร ให้เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ หนาแน่น กว้างขวาง ขยายพื้นที่ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส เพื่อให้กิเลส รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสทำให้หลับไหล ทำให้ทุกข์ระทมสมสาร ทำให้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้มนุษย์ สัตว์สิ่งของไม่มีทาน ไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาสเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทุกธรรมจากธรรมกิเลส ทำให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลสรุกเข้าหาธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในกำลังอำนาจของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของเป็น ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอาหารเป็นพืชแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ